ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม 2566 นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะว่ามีอาจารย์ในแดเข้าอาจารย์ในแดหลุดนะครับ ครับเมื่อคืนนี้นะครับวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม 66 นะครับเนาะลาวพัฒนาออก 422007 ครับเลขล่างก็ออก 20 เนาะครับเนาะ ครับก็มีหลายอาจารย์เข้าหลายอาจารย์อยู่หลุดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มมาเริ่มจากของ พ่อวิชัยนะครับเด้อ ครับพ่อวิชัย ล้านแตกแล้วครับ ครับบนล่างวิ่งรูด0ตัวเดียวนะครับพอแล้วจับคู่ให้มี30 20เข้า20เนาะครับเนาะ เลขวิ่งนี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับ พ่อวิชัย ครับเดี๋ยวมือวัน อาทิตย์น้องพ่อเตรียมลงเดี๋ยวพ่อเตรียมจะไป หาพ่อมันอีก นะครับ เอาไผ่โศกไผ่มันก็ดีแก่เนี่ยครับเด้อเข้าตรงๆ20เนาะพ่อวิชัยเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายเซียนหนองคายงวดนี้หลุดนะครับเนาะมีแต่03 04 05ออก20เข้าแต่0ตัวเดียว อันนี้หลุด3 4 5เนี่ยบ่มาจักตัวเลย นะครับ ธรรมดาครับมีเขาไม่หลุดนะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดี ครับเซียนนาดีครับ บนล่างวิ่งรูด9กับ7เน้นที่9นะครับเนาะ9ผัดบ่มาพี่น้องมา7เพีย มา7แต่ว่าจับคู่มี2 7 4 7 9 7ตกกัน ออก07นะครับเนาะ ครับเข้าตะเลขวิ่งเลขรูดของอาจารย์เซียนนาดีงวดนี้ นะครับ แถมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะเดี๋ยวมือหน้าวันจันทร์ ตามกันต่ออีกนะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาล เซียนป่าตาล บนล่างวิ่งรูดสู่2กับ4มา2เนาะครับเนาะ ครับจับคู่กับเข้าตัวเน้นเพิ่นพร้อมนะครับ20เข้าตรงๆนะครับ เซียนป่าตาลงวดนี้เข้า20ตรงๆนะครับ เอาไผโศกไผมันพ่อแต้มกันดีใจนะครับเด้อกับเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับไผบ่โศกบ่มันกะ วันจันทร์ตามกันต่ออีก นะครับ พ่อแต้มขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เม่งโอ้อาจารย์เม่งงวดนี้นะครับ0ทั้ง0ทั้ง7เข้านะครับงวดนี้เรียกในตารางของอาจารย์เพิ่น4กับ7 7กับเข้านะครับ ส่วนจับคู่เห็นบ่อาจารย์พ่อเตรียมเน้นให้ตามที่ เรียกอาจารย์เพิ่นจับคู่เรียก3ตัวมาบ่ครับ70แต่ว่าเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับพ่อเตรียมก็ได้บอกอยู่ FC ทุกคนนะครับเนาะที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อเตรียม มักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวนำพ่อเตรียมสิบอกไว้ตลอดนะครับ เอาของอาจารย์ก็ถือว่าเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะคันผู้ใดกลับไว้ก็ดีโชคมันกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เม่งนะครับเนาะ อาจารย์เขาได้เบิ่งคลิปพ่อเตรียมอยู่วันอาทิตย์เด้ออาจารย์ <laughs> พ่อเตรียมมีลงวันอาทิตย์นะครับส่งมาให้แน่ FC ติดตามอีกเนาะครับเนาะ ครับก็บ่ว่าครูบาอาจารย์นี่เนาะครับเนาะก็มีเขามีหลุดก็บ่ว่ากัน นะครับ ครับเอาไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยาง โอ้หนุ่มสวนยางงวดนี้นะครับบนล่างวิ่งรูด5กับ6เน้นที่6 6กับบ่มา5กับบ่มาเนาะครับเนาะงวดนี้หลุด นะครับมี06โอ้60 607 20ครับ เอาก็มีเขาไม่หลุดเนาะ FC เนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทาง พี่น้องเห็นบ่ อัน บนเป็นล่างล่างเป็นบนอีกแล้วของอาจารย์ <laughs> 6กับ7ก็มา7เนาะครับเนาะแต่ว่า7นี่มันไปยังไงล่ะ ไปบนเนาะครับเนาะ7ไปบนแต่ว่าเรียกจับคู่อาจารย์ก็เข้า70ไปเข้าบนเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับนี่แหละมันเป็นบนเป็นล่างล่างเป็นบน นะครับเอาไผ่โศกไผ่มันน้ำอาจารย์เซียนคนริมทาง เตรียมคดีเกมนะครับเด้อไผ่บ่มโศกบ่มันกะ วันจันทร์เนาะครับเนาะตามกันต่ออีก นะครับเอาพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ของสุดใจพารวยโอ้สุดใจพารวยงวดนี้นะครับ ไปคนละทีบอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบนล่างวิ่งรูด2กับ4 2กับมาอยู่นะครับ เขาเรียกวิ่งเข้า อันนี้มันก็ไปล่างนั่นบ่ครับ อันนี้ไปบน ครับก็เลยจับคูบ่เข้าเนาะครับเนาะ ครับเอาธรรมดางวดก่อนกับเข้าเนาะครับเนาะงวดนี้ก็หลุด ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับวัน จันทร์ตามกันต่ออีกนะครับ ไปต่อครับผม ปู07โอ้ปู07ให้ล่างออกบนอีกแล้วงวดนี้ก็ได้ <laughs> ครับบนวิ่งรูด5 5กระลุดเนาะครับเนาะ ครับวิ่งล่างรูด6 6กระลุดครับแต่ว่าจับคูณบ่ครับ มี70นึงบ่ครับ70ไปเข้าบน ตัวกลับเนาะครับเนาะเรียกออก07ครับให้ล่างออกบนอีกแล้วปู07มาออกสายยาเพิ่นเพียโอ้เพียพี่น้องลืม ขีดไว้ซะถือสายาปู07 <laughs> เข้าสายาปู โอ้เข้าตรงๆเลย เอาพ่อแต้มขอกราบขอบคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชครับโอ้ปูโคราชงวดนี้เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ เป็นยังล่ะ แป๊บๆนึงครับบนวิ่งรูด7มันมานำกันเห็นบ่ครับ7007แต่ว่าจับคู่ก็มี07 70อยู่แล้ววะเนาะ ครับตัวเน้นนะครับ แต่ว่าเข้าตัวกลับนะครับเนาะ ครับบานี้ล่าง0 02บ่ครับแต่ว่าเลขออก20เข้าตัวกลับอีกโอ้เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้แต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับปูโคราชนะครับ ครับเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ แตกทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเป็นตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ได้เว้าอยู่มักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ เอาไปโศกไปมันพ่อแต้มก็ดีใจนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ของแม่แหล่ แม่แหล่งวดนี้ โอ้แม่แหล่เนี่ยให้01 91แต่ว่าเลขวิ่งเป็นเขาเนาะครับเนาะบนล่างวิ่งรูด9กับ0กับมา0นะครับ สายวิ่งสายหลุดไม่ควรพลาดเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่แหล่ ครับ เอาเมื่อวันจันทร์ตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวัง ปู่สมหวังงวดนี้พี่น้องบ่มีศูนย์เนาะเลขปู่เนาะ มีแต่เจ็ด ครับมาแต่เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับส่วนวิ่งรูด6กับ9ก็หลุดไป เอาถือว่าหลุดเนาะครับเนาะเลขมันมีแต่ศูนย์ ของปู่บ่มีศูนย์นะครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อใจดีพ่อใจดีงวดนี้ก็บนล่างวิ่งรูด6กับ9เน้นที่9ก็บ่มาเนาะครับเนาะหลุด ครับหลุดอีกละงวดนี้ ครับก็ธรรมดาเนาะครับเนาะมีเขามีหลุด นะครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อใจดีเนาะครับเนาะครับวันจันทร์ก็มาตามกันต่ออีกนะครับ อาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดก็เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ ครับไปต่อที่พ่อแหล่ครับ พ่อแหล่นอนนาเป็นโอ้เข่าตัวพ่อแหล่นอนนานี่ บนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นตัวพิษเนาะครับเนาะเพียมาเกียรเพีย จับคู่เห็นบ่ครับ70เลขออก07เข่าตัวกลับอีกนะครับ เอาไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจมเลยครับเด้อพ่อแต้มก็สิเน้นย้ำมาตลอดเนาะครับเนาะตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักเฮาก็เอา และที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำพ่อแต้มสิเน้นย้ำมาตลอด นะครับของพ่อแต้มก็หลุดคือกันพี่น้องเอ้ย ครับ พ่อแต้มก็บ่เว้าหลายละของพ่อแต้มก็ฮู้ๆนำกันอยู่เนาะครับเนาะสูตร ครับตัวนี้มันหลุด แต่ว่าเลขวิ่งนะครับพ่อแต้มอยากเน้นเลขวิ่งนะครับเด้อคันวิ่งเอานี่ก็สิโชคมันกันอยู่เนาะครับเนาะ5กับ0ครับก็มา0ครับส่วนจับคู่ก็มี03 04 05แต่ว่า05พ่อแต้มบ่จับให้มันบ่มานำกันแม่นอีหลี มานำกันยากนะครับ ครับหลัก10ก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะครับเนาะหลัก10มันออก07แต่ว่าหลักหน่วยนี่มันหลุด นะครับ มันบ่มีเจ็ด ที่จริงในสูตรมีอยู่เจ็ดแต่ว่าพ่อแต้มบ่จับ นะครับ พ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อ ครับ แต่ว่าเลขวิ่งนะครับเด้อพ่อแต้มเน้นเลขวิ่งเนาะครับเนาะก็มี FC คอมเมนต์มาอยู่ สายวิ่งนี่เขาเจ้าได้ทุกงวดนะครับ วิ่งเอาเนาะครับเนาะ ครับ เอาทางนี้ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะครับเนาะ ครับ มืองวดนี้บ่สมหวังงวดหน้าเฮาก็มาตามกันต่ออีก นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีก ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม